โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft อะไรวะ <laughs> เดี๋ยว เบสวอล นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น เบสวอล ในโหมด สองคนนะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้เราไปเล่นในโหมดไหนดีสองคนเนี่ยเนาะเออสองคนนะครับมันจะได้แบบ ไม่ต้องจบยาก <laughs> ไม่ต้องจบยากให้มันแบบจบง่ายๆไปนะครับก็มีน้องแบบว่าพี่เวฟช่วยเล่นเบสวอลให้ดูหน่อยได้ไหมนู่นนี่นั่นโน่นนะครับก็ถือว่าจัดได้ครับผมโอเค มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นเบสวอลกันด้วย ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ แต่ก็ลองดูเออจะลองดูจะลองชนะดูเว้ยไอ้ไม่รู้ว่าจะชนะได้ทุกรอบหรือเปล่านะครับแต่ก็จะลองลองกันไปโอเคมา ศูนย์ go โอเคโดเลยเพื่อน มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วอู้ได้อยู่สีเหลืองแหละ อยากอยู่สีน้ำเงินน่ะไม่อยากอยู่อยู่สีเหลืองเลยอ่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็ โอเคเพื่อสีเหลืองไว้เพื่อน เราต้องชนะเข้าใจเปล่า มองหน้าเราหน่อยเด็ <laughs> มองหน้าเราหน่อย เราต้องชนะรู้ไหม นายรู้ไหมเนี่ยโอ้โหเพื่อนไม่คุยกับเราเลยเว้ย โอเคครับผมไปหกสิบสี่อัน คุณค่าที่เราคู่ควรคือเพชรใช่ไหม โอเคไป สิ่งแรกที่เราต้องการครับผมเพชร Diamond this is a diamond diamond เดี๋ยวนะหวังว่ายังจะไม่มีใครไปตรงเพชรตรงนี้นะครับไอ้เพชรตรงนี้มันใช้ไม่กี่อันหรอกเนาะถ้าเราใช้สำหรับการอัปเกรดนะครับสำหรับทีมละสองคนถูกปะไม่น่าจะได้ใช้เยอะนะโอเค ได้แล้วสองอัน อันนี้มันไม่รู้ว่าใช้ตีเท่าไหร่วะเดี๋ยวนะลืม แล้ว โอเคครับผมใช้สองอันก็ตีรัวได้แล้วโอ้ my god สุดยอด เออแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว เนี่ยดูดิ นี่มาอ่ะอุ้ยมันมีอัปเกรดด้วย คือมันไม่ต้องเป็นหลายดาบแล้วว่ะ เชดมีอัปเกรดด้วยครับโคตรเท่ ใครวะเนี่ย เดี๋ยวมึงอะไร อะไรยุ่งเรื่องชาวบ้านอะไร ฮะโอ้โหมีแบบมาตรงมาต่อมาตรงมาต่อแล้วฮะมึงมาตรงมาต่อแล้วมึงคิดจะพังบ้านใครสิเนี่ยฮะ คิดว่าตูเป็นไผ่ มึงคิดว่าตูเป็นไผ่มึงมานี่ไม่ต้องยืนนิ่งหนีเรียบร้อยผมเก็บไปหนึ่ง โอ้โหบ้า คือผมเห็นเขาต่อไปตีสีไอ้นี่เว้ยเนี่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 ยเห็นไหมมันต่อไปตีเขาเว้ยคือผมก็เลยเสียวว่า เขาจะต่อยเราแน่นอน <laughs> ไม่ใช่เด้ เขาน่าจะตีสีเราแน่นอนนะครับก็เลยป้องกันไว้ก่อนนะต้องป้องกันไว้ก่อน โอ้ยเดี๋ยวนะ หวังว่ายังไม่มีใครไปบ้านเราใช่ไหมโอ้เป็นการปล่อยเตียงแบบโอ้ยเดี๋ยวนะ บ้าเอ้ยเกือบล่วงโอ้โหโอเค อ่ะปิดเตียงกันไว้หน่อยก็ดีครับผมกันไว้นิดเดียวพอ ไม่ต้องกันไว้เยอะนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวขอดูดิ อุ๊ยจุ๊บอ่าเจ็ดอัน เดี๋ยวนะ อันนี้มีน้ำด้วยเว้ย เออเดี๋ยวนะ ดาบเหรอ อุ้ยดาบได้ใช้เจ็ดอันพอดีครับ โอเค สุดยอด แล้วก็ pickaxe แล้วกันเนาะ เอา pickaxe ไป ไป ในเวลาลุยแล้วไป มึงไม่รู้จักเวฟสายลุยแล้ว <laughs> เดี๋ยว ไม่รู้จักเวฟสายลุยซะแล้วไอ้สอง แหม จะเป็นใหญ่จะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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  สีน้ำเงิน เฮ้ยเดี๋ยวไอ้บ้า ไม่ เพื่อน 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 เพื่อนกันไว้เพื่อนนี่กูเกิดก่อนเพื่อน เฮ้ยเพื่อนกูมาช่วยแล้ว เพื่อนกูมาช่วยแล้ว มึงจะทำเพื่อนกูเหรอฮะ มึงอย่า อย่าทุบ อย่าทุบ อย่าทุบไอ้บ้าเอ้ย เกือบแตก โอ้ยเวฟ ไอ้ควาย เดี๋ยวกูด่าตัวเองเลยเหอะ โอ้โหเกือบล่วงแล้วเมื่อกี้ ไม่ใช่เกือบล่วงหมายถึงว่าไม่ได้ตกตายนะ ไอ้คำว่าล่วงของผมเนี่ย เกือบแบบเกือบแพ้อะ โอ้ยเวฟเอ้ย นี่เลยครับ เวฟผู้ไม่มีวันตาย เออ ไม่มีใครฆ่าเขาได้นอกจากตกตายเอง ขอบคุณมากเพื่อน นายคือเพื่อนที่ดีสำหรับเรา เดี๋ยวนะ แต่มันก็ไม่พออยู่ดีอะเพื่อนเอ้ย <laughs> แต่มันก็ไม่พออยู่ดีเพื่อนเอ้ยเก็บไว้แล้วกันนะผมเป็นน้ำใจ เออ น้ำใจ น้ำใจ สีน้ำเงินกวนตีนเหรอ ฮะ ฮะ มึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอสีน้ำเงิน ฮะ คิดว่ามีสองคนแล้วข่มขู่ประชาชนฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้เหรอสีน้ำเงินฮะ มานี่ดิ กวนกวนเหรอครับ กวนเหรอ ฮะ มึง แล้วแต่เรื่องของมึงจะไปก็เรื่องของมึง แต่กูจะไปบ้านมึง โอ้ยเดี๋ยว <laughs> เอาเดี๋ยว เอาตกใจ ตกใจนึก ตอนแรกผมนึกว่าสีน้ำเงินมันจะแบบมันจะต่อขึ้นไปเรื่อยๆเว้ย <laughs> อะไร อะไรสีน้ำเงิน สีน้ำเงินคิดว่ากูไม่สู้เหรอ ฮะ สีน้ำเงินมาดิ คิดว่าไม่สู้เหรอ ดาบไม้ damage สี่ก็ตบตายเหมือนกันนะเว้ย เออ มาดิ เน่เน่โชว์ step การต่อนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับผม มันลงมาเราบวกแน่นอน นะ อันน่ะ อันน่ะ เดี๋ยวก็เรียบร้อย เดี๋ยวก็อดแน่แน่ กูเห็น กูเห็น อย่า กูเห็น โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยว อุ้ย ชิบหายแล้วเพื่อน กูตาย รีบๆตายเวฟ เวฟรีบๆตาย เกิด เอ้า ชิบหาย โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เกิดไม่ทัน โอ้ย เสียดาย คืออยากรู้ไหมทำไมผมถึงบอกว่ารีบๆตาย ถ้าผมตายก่อนที่มันจะทุบเตียงอ่ะ มันได้นะเว้ย โอ้ยบ้าเอ้ย ไม่น่าพลาดโดนตัวหลังตีเลย ชิบหาย โอ้ถือว่ารอบนี้เฟลมากครับผม แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้มรกตไป โอเค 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 เดี๋ยว กูตั้งสติตัวเอง <laughs> ขอตั้งสติตัวเองสตังตัวเองแป๊บนึง โอ้ยเพื่อน เป็นไร เป็นไรตัวเธอ เฮ้ยตัวเธอ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราพาชนะ เอ้ย ไม่ต้องห่วง เฮ้ย กูเจอเขาแล้ว อุ้ย เจอ เจอผู้หญิงไม่ได้อะ เราต้องพาชนะแน่นอน ถึงแม้ตัวคนเล่นมึงจะเป็นผู้ชายก็ตาม <laughs> <laughs> โอเค เฮ้ยแล้วมึงก็เอาดิเอาดิเนี่ย โอเคเดี๋ยวนะ เอ่อคุณค่าที่เราคู่ควรครับไป มรกตครับผมไม่ใช่มรกตเพชรครับผมอันดับแรกอุ้ยสีเหลืองมันต่อไปเอาเพชรแล้วว่ะ มันรีบจังวะ งั้นเราไปเอามรกตดีกว่าเนาะ มรกตด่านนี้น่าจะ drop เยอะอยู่นะครับก็น่าจะเดอะเดอะเดอะทุยน่าจะ drop เยอะมากๆเลยแหละ เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวขอข้ามมาเลยกัน ชึบเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีอะไรไปตรงกลางวะเฮ้ยมีมีสีมามีสีมา บวกปะล่ะ บวกปะล่ะบวกปะล่ะกวดกวดที่ไหนแล้วมาดิมาดิแล้วกูขอขอก่อน สามเม็ดที่เราคู่ควร ไอ้บ้าโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยบ้าเอ้ยมึงรีบมาตรงกลางกันจังวะเดี๋ยวนะ โอ้โหเพื่อนเราป้องกันป้องกันเตียงครับผมโอ้ thank you มากเพื่อน นายคือเพื่อนที่ดีสำหรับเรา เดี๋ยวนะ เฮ้ยผมต้องการไอ้นี่ว่ะ บล็อกว่ะ ไม่มีไอ้นี่สู้คนอื่นยากครับ ไม่มีโปร <laughs> ไม่มีโปรสู้คนอื่นยากไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวอ่ารู้จักเลี้ยว เลี้ยวไปด้านข้าง ต้องการเพชรแค่สองเม็ดเท่านั้นลูก สองเม็ดแค่นั้นเราจะโหดและโหดแล้วโฉดมาก สองเม็ดนะลูก จุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ามาเว้ย วิสองเม็ดพอดีเว้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสองเม็ดพอดีเว้ยโอเคตอนนี้เราจะตบช้ามากนะครับแต่ว่าถ้าเรามีอ่าตีเร็วแล้วเนี่ยเดี๋ยวรู้เรื่องเออเดี๋ยวรู้เหลืองเลย เดี๋ยวนะ โอเคอัพแล้วเว้ย โอเคโอเคโอเค อ่าเดี๋ยวเอานี้ยัดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ให้เพื่อนใช้ด้วยนะครับโอเคเหมือนจะมีสีที่อยู่ซ้ายมือนะผมเป็นสีไอ สีเหลืองแตกไปยังยังไม่แตกครับผมเดี๋ยวเราจะไปตบสีเหลืองกันไม่รู้ว่าจะ สู้ได้หรือเปล่านะครับแต่ก็จะพยายามนะครับ จะพยายามเนียนนะ เนียนให้เรียบมึงเห็นละ เห็นนะเพื่อนโอ้ยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมันเอ้ยมันไม่เห็นเว้ย เอ้ยมันไม่เห็นเว้ยแต่ แต่แต่เราไปตีมันเว้ย <laughs> เดี๋ยว มันไม่เห็นเว้ย ถูบเรียบร้อยเรียบร้อยสีเหลืองสีเหลืองลูก สีเหลืองลูกอูมามิอูมามิกูบอกไว้เลย อะไรอะไรแล้วฮะเพื่อนอะไร อะไรแล้วคิดจะสู้ คิดจะสู้กูบอกเลยคิดถึงคิดแคท damage ล้วนๆ อีบ้าเอ้ยโอเคครับผมสีเหลืองตายครับผม เหลือตอนนี้เหลือสีเขียวเฮ้ยสีเขียวเรายังอยู่นะ <laughs> ยังไม่ตาย อ่าโอเคเราได้มาสองก้อนครับผมน่าจะอัปเกรดชุดเกราะเพิ่มหน่อยนะ เอออย่างนั้นก็กันตายได้นิดนึง สวัสดีเพื่อน แหมนายคือเพื่อนดีๆสำหรับเรา <laughs> พูดกี่รอบแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวมาดูดิ ชุดเกราะครับผมเราต้องมีชุดเกราะก่อนเว้ยไหนชุดเกราะเรียบร้อย แล้วก็ตามด้วย เอ่ออันนี้ด้วยครับผมป้องกันการเดสก่อน โอเคถือว่าใช้ได้ใช้ดีใช้เด่นเดี๋ยวนะสีที่เราจะต้องปราบเนี่ยครับผมน่าจะเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าสีนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องไปบ้านมันครับ บ้านมันคือใจความสำคัญ ใจความสำคัญคือบ้านพวกมึงนี่เอง <laughs> อีบ้าเป็นอะไรกูเนี่ย โอเคโอเคไปไปเนียนๆครับผมเราสายเนียนไม่รู้จักกูรู้มึงไม่รู้จักเว็บสายเนียนซะแล้วเดี๋ยวนะ pickaxe pickaxe อ่าโอเค อ่าเพื่อนทุบเลย โอเคเรียบร้อยไปลงไปตายไป <laughs> ลงไปตายไปเอ้า เฮ้ย ทำไมผมติดสถานะนี้ถาวรน่ะ โอ้ my god เฮ้ยทำไมผมติดสถานะนี้ถาวรน่ะ นอกจากจะตายเหรอ ใช่ปะเนี่ย ชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ติดสถานะตี ขุดเร็วครับผมอ๋ออันนี้มันขุดเร็วนี่หว่าคุณนึกว่าลบสถานะกู ไอ้บ้าตกใจหมดเลยเดี๋ยวไอ้บ้าตกใจหมดเลยอ้าวออกเฉยเลยโอ้เพื่อนตายทีนี่ออกเลยเหรอจ๊ะ โอ้โหเรียบร้อยสีอะไรแตกจ๊ะสีเขียวเหรออ้าวชิบหายแล้วสีกูแตกเดี๋ยวนะ ผมว่าสีเราแตกเราก็ไม่เป็นไรครับผมแล้วน่าจะสู้ได้ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้พูดไว้ก่อนเออพูดไว้ก่อนน่าจะสู้ได้นี่มา เราต้องการครับผมสิ่งที่เราต้องการก็คือดาบเว้ยไอ้ดาบแล้วก็ตามด้วย แอปเปิลทอง โอเค น่าจะสู้ใครเขาไม่ยากนะครับ ลุยถอยเพื่อนเราตบมันเองสีแดงเหรอได้ข่าวโอ้ยเดี๋ยวอย่าล่วงเว็บอย่าล่วงนี่ไงได้ข่าวว่าเก่าเหรอจ๊ะ ฮะได้ข่าวว่าเก่าสีแดง สีแดงได้ข่าวว่าเข้ม เอสเปรสโซ่เลยมึงเอ้ยโอเค ไปสีชมพูก่อนดีกว่าครับ โอ้ยสีชมพูไม่ไปแล้วครับผมกูกลับดีกว่าครับอะไรอะไรบวกมาละบวกมาละฮะบวกบวกไหมล่ะคิดจะบวกคิดจะบวกกูวิ่งดิครับผมวิ่งเพื่อนวิ่งวิ่งมึงวิ่งดิเฮ้ยมันจะฆ่ามึงนะน่าโอ้ยเพื่อนเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยอ่ามันวิ่งมาฆ่าเพื่อนเราครับผมเราก็วิ่งไปดีกว่าครับอ่า อ่าแล้วเลี้ยวครับผมแล้วเลี้ยวโอ้ยเดี๋ยวหัวติดมึงไปตีกับเพื่อนมึงนู่นน่ะไปโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยมึงฆ่ากูเถอะมึงจะทำขนาดนี้โอ้ยเดี๋ยวสีม่วงกูจะพีชีพให้สีแดงอ๋อเฮ้ยสีแดง ขอบคุณมากโอ้ยตาย เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยว เรียบร้อยอีกแล้วเหรอทำไมกูตายบ่อยจังอุตส่าห์จะพีชีพให้สีแดงอีบ้าโอเคผมว่าเราไปเล่นขอเล่นโซโล่ได้ไหม อยากเล่นโซโล่อะไม่อยากเล่นทีมแล้วเล่นทีมมันยังไงไม่รู้อะ เล่นทีมชนะยากชิบหายโอ้คนเก่งเยอะมากครับผมช่วงนี้ อีบ้า โอ้โหเซ็งเลย รู้สึกมึน <laughs> รู้สึกมึนมึนกับตัวเองอีบ้าเอ้ย โอเคครับผมไปรอ สวนเฮ้ยจ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าค้างสิลูก โอเค เราจะไปเอาเพชรก่อนนะครับอันดับแรกของเราคือเพชรเพชรเสร็จเราจะไปยึดตรงกลางแล้วเราจะ ฆ่าทุกสี <laughs> เฮ้ยเหี้ยขำน้ำเหี้ยเลยโอเคครับผมหนึ่งสองโอ้ยได้สีนี้เว้ย อืมเนี่ยเพชรอยู่ใกล้ๆครับผมไม่ไกลโอเคงั้นก็ไปเลยแล้วกัน เพชรจ๋าพี่กำลังไปนะจ๊ะรอพี่ก่อนนะลูก หวังว่ายังไม่มีสีอะไรต่อมาสีเรานะครับโอเคดีมาก ไปไปสิบสองบล็อกพอป่าวะ น่าจะพอโอเคดีมาก หือจึ๊บหือจึ๊บโอเค โอเคครับผมได้ได้มาละสองเม็ด สองเม็ดไปแลกการตีรัวเออสองเม็ดต้องไปแลกการตีรัวก่อน จึ๊บ เฮ้ย อันนี้นี่ เดี๋ยวนะ เอ่อแลกการตีรัวเหรอมันฝั่งไหนวะฝั่งนี้นี่วะลืม อีบ้าโอ้โหจะแลกมึงยังผิดฝั่งเลยเว็บเดี๋ยวนะโอเคครับผมแลกดาบมาฮะ แล้วก็อันนี้เหรอชุดเกราะชุดเกราะเดี๋ยวค่อยว่ากันไหม ชุดเกราะเดี๋ยวค่อยว่ากันไหม เราเน้นตีรัวไปก่อนไหม น่าสนนะครับเพราะว่าชุดเกราะผมว่าเราเอาเป็น อ่าชุดเกราะเป็นของเพชรเลยทีเดียวน่าจะจบนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะสามารถ เดฟตัวเองได้นานแค่ไหนนะครับ ก็น่าจะได้อยู่มั้ง <laughs> มั่นใจในตัวเองเข้าไว้เว็บเราต้องชนะเว้ยเอ้ยเราตีรัวไม่รู้จักเว็บตีรัว นี่เนี่ยดูดิ มีสีอะไรโอ้ย ตรงนี้ก็หวาดเสียวเหมือนกันนะ โอ้พื้นที่ครับผมใจเหมือนสีแดงจะไปตีบ้านเราแตกครับผมแต่ว่า ช่างมันนะครับ โอเคบ้านเราแตกไม่เป็นไรฮะเราอยู่ตัวคนเดียว อยู่คนเดียวอยู่โอ้ยสอง สี่ ข้างล่างเป็นหก มีปะวะไม่มีเหรอ อ้าวตกใจ <laughs> ตกใจนึกว่าข้างล่างมีสองสี่เลยเว้ย โอเคให้สีแดงมาตีบ้านเราแตกครับเราไม่ได้เสียใจเออเราไม่ได้เสียใจกับการโดนตีบ้านแตกนะจ๊ะ เอ้ยเราสายฟาร์มอยู่แล้ว โอเคอันนี้ สามสิบวินะครับเราจะได้เกาะเพชรทันทีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะสองสีนี้มันน่าจะตีกันนะ โอเคของเราแตกไปแล้ว เราต้องห้ามตาย เฮ้ยเราจะจะเล่นแบบไม่ตายเว้ยไอ้ แหมโชว์โหดให้โลกรู้ไปลูก <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงครับสีต่อไปที่จะต้องตายมึงนี่แหละสีแดงเออมึงตายแน่นอนมึงเดี้ยงไม่ต้องห่วงลูก ล่วงกูบอกเลยเลยล่วง เดี๋ยวนะล่วงมาสิอันเนี้ยบนหัวกูเนี่ยล่วงมา <laughs> เดี๋ยว ไอ้ที่บอกให้ล่วงนี่คืออันนี้โอเค ก็ผมได้มาแล้วหกอัน ก็ได้ชุดเกราะเพชรแล้ว อืม แค่นี้ก็สุดยอดเลยครับ ไม่มีใครน่าจะต่อกรกับเราได้ละ เพราะเพชรทั้งแมปตอนนี้ เอ้ย มรกตทั้งแมปอยู่ตอนนี้ครับผมอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นเราโหดที่สุดเว้ย ไหนพูดซะหล่อเชียว โอเค ไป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  มาแล้ว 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 อุ้ยเตียงหาย อุ้ยแย่จังเตียงเราหาย แหม เตียงหายไปได้ไงเนี่ย โอ้โห ปกป้องแทบตาย เตียงเราหายไปได้ยังไงอ่ะ <laughs> โคตรกระแดะเลยว่าโอเค อันนี้มา อ่ะ อันนี้ โอเคครับผมปะ เดี๋ยวเวลาลุยแล้ว สีแดง เราว่าจะไม่ทำร้ายอะไรอะไรนายแล้วนะสีแดง เราเห็นนายอยู่แบบใกล้บ้านเราเราว่าเราว่าเราจะใจดีกับนายแล้วนะสีแดง แต่ทำไมนายทำอย่างนี้กับเราสีแดง กูบอกว่ามึงทำอย่างนี้กับกูได้ยังไงสีแดง นี่ไง อ่ะมึงวางวางกินครับผมกินไว้ก่อน ตูมเรียบร้อยสีแดง มึงยังไงล่ะลูกโผล่มา เอาดิ มา คิดจะบวก คิดจะบวก คิดแคทได้ลูก นี่ไงเรียบร้อยผมล่วงไป โอ้โหเอ้ยสีแดง ก็บอกไปแล้ว อย่ามายุ่งกับสีสีอะไรวะ สีเทา แถวนี้สีเทาใหญ่ที่นี่บราซิลรู้จักปะโอเคไปลุยครับผมสีต่อไปก็น่าจะเป็นสีชมพูนะฮะที่เราจะต้องตบ เฮ้ยสีชมพูนี่ไม่น่าจะยากหรอกมั้ง <laughs> หรือเปล่า สีชมพูนี่ก็ไม่น่าจะยากหรอกมั้งหรือเปล่าไม่รู้นะกึ๊บมาครับผมได้น่าจะได้ทีทีหนึ่งลูก โอเคแล้วก็ตามด้วย เอ่อแน่แน่แน่อะไรอะไรของมึงฮะอุ้ยเฮ้ยคนนี้สเต็ปได้ว่ะ อะไร <laughs> อะไร เหมือนจะเก็บของ เหมือนจะแบบกูยอมกูเก็บของก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ย เอ่อเดี๋ยวนะกูว่ากูจะเอาไปแลกนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ชุดเกราะครับผมโอเคเรียบร้อย อะไรสีชมพู กวนนะเราอ่ะฮะกวนนะเราอ่ะทำไมเรากวนแบบนี้ล่ะลูกเดี๋ยวขอมาสัมภาษณ์หน่อยสิทำไมเรากวนแบบนี้อะลูกฮะทำไมมึงกวนกับกูอย่างนี้มึงกวนจากซี่ได้จังไดฮะมึงมานี่มึงจะไปไหนหยุดมึงหยุดเดี๋ยวนี้มึงหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้อ้าวชิบหายแล้วโอ้โหกูพี่อย่าอย่าโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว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 อุ้ยตอนแรกนึกว่าจะตกตายแล้วอู้โชคดีรอดอุ้ยบ้าเอ้ยรอดจนได้ครับผมโอ้โหสีน้ำเงินเอ้ยไม่ใช่สีชมพูอะไรใครเหนือกว่ากันสีชมพูต้องดูกันด้วยอีบ้าโอ้โหเดี๋ยวนะเราได้เพชรมาสามเม็ดครับผมก็แลกเลยไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวนะแลกเลยไม่ได้เลยโอเคช่างมันเดี๋ยวขอเอาเป็น ที ที สองลูกอันนี้หนึ่งลูกโอเคแค่นี้ก็น่าจะใช้ได้ครับแล้วก็มีบล็อกตอนนี้เหลือสีที่เราจะต้องไปปราบนะผมสีน้ำเงินกับสีเขียวเหรอสีน้ำเงินกับสีเขียวก็ไม่น่าจะยากนะครับเราแค่ไปวาง ที เอ็น ที แล้วก็ทุบเตียง <laughs> แล้วก็กินแอปเปิลทองแล้วก็วาง ที เอ็น ที ทุบเตียงไปเรื่อยๆก็น่าจะได้อยู่นะ โอเคไป หวังว่าสองทีมนี้ยังไม่ได้ไอ้นี่ไปนะยังไม่ได้มรกตแล้วก็ยังไม่ได้แบบของโหดเท่าเราไปนะ หวังว่านะครับ หรือเปล่าเริ่มไม่แน่ใจแล้วกูเดี๋ยวนะ เหมือนกับ มันไม่มาตรงนี้เลยว่ะ เดี๋ยวนะ ไม่มาจริงดิ โอ้โหใจมากผมใจจิตใจมากไม่คือใจมึงจะทำด้วยอะไรมึงใจมากเลย <laughs> เดี๋ยวนะอุ้ยมันมาแล้วเว้ยเฮ้ยมันมาแล้วเว้ยเฮ้ยอะไรอะไรแล้วมึงอะไรแล้วมึงอะไรอะไรคิดจะไฟ คิดจะไฟคิดถึงคิดแคทลูกคิดถึงคิดแคทไว้ลูกเอ้ยเดี๋ยวนะ เราต้องมาวางครับผม ที เอ็น ที เดี๋ยวเรามันเกิด อ่าวาง ที เอ็น ที ไว้ครับผมแล้วก็วิ่งอ้อมฮะ ตู <laughs> กระเด็นมาแล้วกระเด็นมาแล้วโอ้ยนี่ไงเตียงอ่าทุบทุบทุบ เดี๋ยวรอเขาเกิดฮะ นี่ไงครับ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งได้บวกกันแน่นอนนี่ไงเรียบร้อย เหลือสีสุดท้ายผมสีเขียวใช่ไหม ได้สีเขียวได้ ว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อน เหลือแค่เรากับนายแล้วนะเพื่อนนะ หวังว่านายคงจะไม่อยู่ โอ้ยโอ้โหแต่มึงอยู่ว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยวมึงเอ้ยโอ้ยเดี๋ยว มึงอยู่ได้ไงวะฮะโอ้ยโอ้โหมึงยิงตามกูขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวใจเย็นๆลูก โอ้โห โอ้โหแต่มันอยู่ว่ะนึกว่ามันจะไม่อยู่ครับผมแต่สุดท้ายมันอยู่เว้ยเดี๋ยวนะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีมรกตว่าสองก้อนไหมมีก้อนเดียวเหรอ สามก้อนเลยครับ เดี๋ยวนะขอขึ้นไปเอามรกตข้างบนก่อน ผมต้องการนี่ว่ะ ขอต้องการแบบเก็บมันแบบเนียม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 แบบเลี่ยมเลี่ยมง่ายๆง่ายๆได้จะขวาโอเคไปเจ็ดอันครับผม เดี๋ยวเราเอาไปแลกใกล้ๆสีกับสีเขียวแล้วกันเนาะ โอ้โหสีเขียวนี่ safety มากครับผมบอกเลย เราไปหามันยากว่ะ งั้นเราก็ต้องไปสีสีเดิมอะสีที่เราเดินมาแล้วเราก็ต้องไปแลก Ender Pearl นะครับแล้วก็ค่อย warp ไปตบน่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่นะโอเคโอเคโอเคหวังว่ายังจะไม่ตีกูตกนะเฮ้ยอย่าตกอย่าตกไปแล้วโอเคเรียบร้อย มานี่ ปึ๊บอ่า แล้วก็ pickaxe ครับผม เดี๋ยวกูแลก pickaxe ก่อนโอเคอ่ะอันนี้ก็ได้แล้วก็ แอปเปิลทอง เอ่อ ที เอ็น ที Ender Pearl แค่นี้ไหม แค่นี้ก็น่าจะน่วมแล้วนะ <laughs> แค่นี้ก็น่าจะน่วมแล้วนะเอาไปแค่นี้ก็น่าจะชนะได้หรือหรือแพ้ไม่รู้อะเออแต่ก็ต้องชนะนะครับ เฮ้ย ว่าไง นายเหรอนายเหรอชื่อเล่นชื่อว่าโหด นายเหรอได้ชื่อโอ้โหบ้าไม่โดนหรอกวายตายเถอะไปก่อนนะจ๊ะ มึงอะไรกับกูฮะมึงอะไรกับกู โอเคเอานี้มาตั้งครับผมแล้วกูจะวิ่งออกไปตรงไหนเนี่ยอย่าอย่าโอ้ตกใจ เฮ้ยเดี๋ยวรอมันมาครับอ่า วาง step เดิมตูมกระเด็น <laughs> ไว้ไว้ตายแล้วกระเด็นคนอะไรกระเด็นได้เดี๋ยวนะขังครับผมกูไม่ให้ออกฮะมึงต้องเรียบร้อยอยู่ในนี้แน่นอนอะไร อะไรอะไรแล้ว อะไรแล้วสีเขียวอะไรแล้ว <laughs> อ่ะโอเคครับผมก็ในคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับโอเคโอเคไปละ เหนื่อย เหนื่อยกับการเล่นไอ้พวกอย่างนี้มากเลยเนี่ย